สวัสดีค่ะ ป้าจ๋าพามา ลูกมาลูกนี้ ส้มผัก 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 ใจถวิลหาส้มผัก แจ่วบอง <laughs> ส้ม ตำบักหุ่ง ตำเองเด้อจ้ะเด้อ ตำเอง ตำเอง ปลาเผานางซูมในอายออกทวนๆ ทวนๆ แต่ความแซ่บบ่จัก กระเทียมนี่เอามือจับเลยเด้อ ป้าจ๋ามักโดยส่วนตัวเลยใส่เป็นหัวแบบนี้แล้วเฮาก็สิบีบแล้วก็อันนั้นกินเลยนะจ๊ะ มันสิแซ่บ บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ผักหลากหลายคือเก่า ผักหลากหลายคือเก่า ป้าจ๋ามีคนมากินข้าวนำมื้อนี้ฮะ หมากมะระ มะระ <laughs> เป็นหยังป้าจ๋าคือกินหลายแท้ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่มันมีในตู้เย็นพร้อมเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นว่า อุ้ย อันนี้ฮะ รอบก่อนที่จริงป้าจ๋าว่าสิเฮ็ดรอบก่อนเป็นปลาเผา แต่บังเอิญป้าจ๋าได้ปลาค่อ ปลาช่อน ปลานิลก็เลยฟรีซไว้ เข้าอาทิตย์ที่ 2 ป้าจ๋าเลยนี่ ยังสวยยังงามอยู่ ยังน่ากินอยู่เลย แต่ต้องลองด้วยว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บประมาณใด <laughs> แต่บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะ ป้าจ๋าแค่เอามาให้อันพี่น้องน้ำลายไหลนำป้าจ๋า ป้าจ๋าขอบคุณมากๆ นะคะ ส้มผักบ้านเฮาเอามือจับเลยเด้อจ้ะ ลูกๆ หลานๆ เพิ่นกินได้อันนี้ <laughs> เพิ่นกินได้ตามแบบตามสไตล์ป้าจ๋า ป้าจ๋าขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับซับสไครบ์ พี่ๆ น้องๆ ที่มาติดตามให้ป้าจ๋าเด้อจ้ะ ป้าจ๋าบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อ ป้าจ๋าบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะ ป้าจ๋าสิลาแล้วก็ขอบคุณอาหารมื้อนี้เลยจ้า สำหรับมื้อนี้ป้าจ๋าขอบคุณซับสไครบ์ของพี่ๆ น้องๆ ทั้งนอกทั้งใน หิวแล้ว ลูกหิวแล้วนี่ <laughs> ป้าจ๋าก็หิว อ้างเด็กน้อย กะสิบ่กินให้เบิ่งอย่างว่าเนาะ มันหลายคนกะเอาสิทธิ์ที่แบบ เขาอยากถ่ายนำมื้อใด เฮาจั่งกินร่วมกันแบบนี้หั้นนะ แต่มื้อนี้ป้าจ๋าขออนุญาตเป็นอาหารมาฝากด้วยจ้ะ สำหรับมื้อนี้ป้าจ๋าสิลาไปก่อน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามและก็ให้กำลังใจป้าจ๋าด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ